สวัสดีค่ะพี่น้อง เลยเป็นตาฮักพามาชมบรรยากาศริมโขงค่ะ อันตรงนี้คือริมโขงเชียงคานนะคะ พี่น้อง สภาพอากาศก็ดีจังมื้อนี้นะ แต่ว่าทรงเป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนแด่จักหน่อยนะคะ มีเมฆเป็นปกคลุมค่ะ ก็ครึ้ม ก็ระมัดระวังเรื่องอันลมค่ะ ลมฮ้อน ฝน มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนี่แหละค่ะ ที่มันพัดผ่านเข้ามาในระยะนี้ก็เฝ้าระวังเนาะค่ะ แต่ว่าบรรยากาศตอนนี้คือเวลานี้นะ 2 โมงน้อยๆ นี่มันก็ยังบ่ทันเห็นแสงพระอาทิตย์เนาะ บ่เห็นพระอาทิตย์ก็บ่ทันออก มันก็เย็นชุ่มชื่นดีพี่น้อง บรรยากาศก็ดี มีความชื้นสูงแด่ค่ะ ในยามมื้อเช้านะคะ ยามมื้อเช้าก็สิหนาว <laughs> มื้อแลงเอา มื้อเช้าหนาวนะคะ มื้อเว็นก็ฮ้อนอย่างจังอัศจรรย์ เบิ่งค่ะ น้ำโขงกว้างใหญ่ค่ะ บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง หลายคนก็ถามว่าเป็นหยังแอดคือว่าบ่นำเสนอการเล่นน้ำโขงแด่ เนื่องจากว่าน้ำโขงเฮาเนี่ยค่ะ เส้นเนี้ย ถ้ามันบ่เป็นหาดเป็นแก่งเป็นดอน มันก็บ่เหมาะกับการเล่นนะคะ อาจจะบ่ปลอดภัย เพราะน้ำมันไหลลึก น้ำลึกนะคะ น้ำยังไหลมาแต่ทางจีนอยู่นะคะ น้ำบ่ได้แห้ง ถ้ามันแห้งก็จะเป็นแห้งเป็นบางที่ ก็จะสามารถเล่นน้ำได้เป็นบางที่ของแม่น้ำโขงนะ อย่างเช่นอยู่เชียงคานก็แถวหาดนางคอย แก่งคุดคู้นะคะ ที่จะสามารถเล่นน้ำได้ที่มันเป็นหาดเป็นแก่ง อย่างอยู่ปากชมกะนางกวักนะคะ <laughs> หาดกวักกะยังบ่ทันแห้งเด้ค่ะ ก็บ่สามารถเล่นได้ ซึ่งน้ำโขงนะมันเป็นร่องน้ำลึกแล้วน้ำมันกว้างใหญ่ เลยบ่เหมาะที่จะเล่นน้ำหน้าฮ้อนนะคะ แบบนี้เล่นบ่ได้เด้ มันก็บ่ปลอดภัยค่ะ นะ แม้กระทั่งริมๆ นี่ก็บ่สามารถเล่นได้เด้อค่ะ ที่สามารถเล่นได้ก็ตรงที่มันเป็นหาดเป็นดอนเนาะค่ะ ก็ตามนั้น เฮาก็เล่นน้ำเลยไปก่อน เล่นแก่งต่างๆ ที่เป็นของน้ำเลย เป็นห้วยไปก่อนเนาะค่ะเนาะ โอ้ย อันบรรยากาศแบบนี้นี่ แอดสิพาไปเล่นน้ำได้เนาะมื้อนี้น่ะ ว่าสิพาไปเขื่อน ไปเบิ่งบรรยากาศเขื่อนน้ำทบกันในตอนบ่ายเด้อ อย่าลืมติดตามไปเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมีใจไป ไผฮ้อนก็ไปค่ะ ตอนบ่ายมันน่าจะฮ้อนอยู่ <laughs> ก็ไปหาหม่องเย็นๆ กันค่ะพี่น้อง บรรยากาศอยู่ริมโขงนี่ก็งามค่ะ ตอนนี้ก็ได้พุ้นน่ะ เบิ่งกะครึ้มแด่พุ้นน่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแด่ค่ะ แต่ก็ถือว่าบรรยากาศดี บ่ฮ้อน ว่าแต่บ่ฮ้อนก็เอาละเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็เฝ้าระวังกันไปค่ะ เกี่ยวกับลมเนาะ ก็เป็นลมฮ้อนเฮานี่แหละ ลมแล้งเฮานี่แหละ <laughs> พัดเอามรสุมเข้ามานะคะ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ เป็นลมมรสุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ มันก็เปลี่ยนแปลงไปได้ตามสถานการณ์นะคะ ในเมื่อว่าสภาพโลกเปลี่ยนไป <laughs> สภาพอากาศก็เปลี่ยนไปนำ ก็ดูแลตัวเองไปเนาะค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อค่ะ